นี่ครับพี่น้อง เอาคือมายามเบ็ดมึง โอ้ย ห่างหายไปทั่วกันดุด อ่ะ เบิ่ง มาเบิ่งรายได้ ใส่เบ็ดก็บ่หลายหลังดอก วางเศร้านี่แหละ ปลาคอสี่ห้าตัว มายามยามเช้าทีเดียวมันหลดตายพี่น้อง โอ้ย หาอยู่หากิน ยังหลังหนึ่ง นี่มาฮอดหลังสุดท้ายมันก็ขั้นแท้ขั้นนี่ โงบโงบอยู่ เกี่ยวก็เขาว่ามัน 10 กว่าพี่น้อง ปลาอีหยังคือสิคัก มึงเด้อ ตีงคัก โอ้ย เบิ่งพี่น้องบ้านนี่ เบ้ย ว่าอย่ากอเขาได้ไปคัก บักใหญ่เลย บ่แม่นปลาเด้ ปลาไหลก็บ่แม่น มีเกล็ด โอ้ย เอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาเตียครับ ตาเตีย โอ้ย บักนี้บ่แม่นสิได้ 3 กิโลอยู่บ่ตัวเดียวนี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ มีผู้กินบ่น้อแถวนี้ ที่ปล่อยคืนธรรมชาติ แต่ว่าจั่งใดสิเอาเบ็ดได้คืนได้ซิเด้ ว่าไง โอ้ย โอ้ย มันคนสู้ โอ้ย กอเขา โอ้ย มาแล้วถึงทั้งถึงทั้งอยู่ว่ามันเพิ่นพ่อบิ๊กจ๊ะเด้อ ว่าซั่น บิ๊กจ๊ะแนวนี้บ่เอา เอาเด้อ โอ้ย บ่คือหมา ใส่เบ็ดนำเขาก็บ่ถืกเด้อแนวนี้เห็นเนาะมัน ยามยามมื้อเช้าเทื่อเดียว มันก็กินขอนสิแจ้งบ่เพิ่น หรือมากินปลา มันน่าสิมากินปลาท้องใหญ่คัก โอ้ย ง่ายเด้ เจออะไรพี่น้อง เดี๋ยวออกได้ป่ะ หาวิธี หาวิธี ดู หลุด หลุด อุ้ย ค่าย ค่าย โอ้ ค่ายปลาออกอีหลี มาแล้ว กินปลา มากินปลานี่เอง มาท่านซ้ำพี่น้องไปแล้ว บ่าวกึ่มไปหาค้อนคราวเดียวไปซ้ำ เอ้า ปลาก็หลุดเพราะปลาบาด เอา บ่เอาดอก งูกินแล้ว โอ้ เอา ก็ขึ้นจากน้ำเลย โอ้ย เที่ยวคันนี่เหลืออีกสี่ห้าหลังหนึ่งก็ยังมาถืกอยู่ ไปหลังใหม่เฮา มากึมยาง อีกคันหนึ่ง โอ้ย ปื๊ด เบ็ดจนถอน พี่น้องเอ้ย ยังบ่เนาะ เดี๋ยว วางเบ็ดก่อน มันสิตัวโลบ่เนาะนี่ โอ้ย เบ็ดจนถอนขึ้น ไอ้ล่ะ บ่เห็น โอ้ย เป็นตื่นๆ นี่กันเด้ โอ้ ของไงมันหั่น ฮะ อิหยังข้างหลัง ลายคือกัน อ้าว พี่น้องเอ้ย มันแม่นคือกันบ่ นั่น อีหลี โอ้ย ตัวน้อยก็ว่างหันอยู่ โอ้ย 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 มานาย ที่แนวเดียวกัน <laughs> เฮ้อ ตรงหันตีมันใหญ่ครับ ค่ายปลาไปอะลาเลย เอา เบิ่งพี่น้อง <laughs> จะได้สิปลดได้ละบาด พู้น บ่ทันตายแล้วนี่ สู้ไปนี่ สู้เด้อพู้น พู้น บักหอยก็ยังมากินอยู่ โอ้ย เอา โอ้ย ยังแล้ว เอา บ่เอาดอกหลังนี่ คาไปนี่ละ ไป หลังใหม่ เดี๋ยว มื้อรุ่นยังมาปลดมัน ไป เอา อีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ หลังนี้ก็ร้อน ไม่มีอะไรเลย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา เขาก็ล่มเลยพี่น้อง มันงามหลาย โอ้ย ปลากระสวบดีเด้ครับ บ่กินเบ็ด เอา หลังสุดท้ายแล้ว อ่ะ เบ็ดประมาณนี้นะครับ 20 กว่าหลัง ปลาบ่าวกึ่มได้สี่ห้าตัว สอง สี่ ห้า เอา สิได้หนึ่งเท่านั้นแหล้ว สาย เอา มื้อนี้บรรยากาศฟ้าครึ้มๆ นะครับ ก็หาอยู่หากินตามภาษาบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมบ่าวกึ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจนะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ขอบคุณครับ